สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอู้จะพามาดู ดูวิธีการหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะคะ แบบไม่เช็ดน้ำค่ะครูอู้ทำเป็นประจำนะคะ ข้าวครูอู้ก็ใช้ข้าวเก่าปีที่แล้วนะคะ ข้าวเก่าปีที่แล้ว ใช้หม้อใช้หม้อ เบอร์ยี่สิบหกค่ะ เบอร์ยี่สิบหก ตาจระเข้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวครูไปทำการล้างข้าวให้สะอาดก่อนนะคะ สองถึงสามน้ำก่อนค่ะ ก็ทำการล้างข้าวด้วยน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ สองถึงสามน้ำนะคะ ค่ะ ล้างข้าวเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมหลังมือนะคะ ค่ะ เราจะเติมน้ำให้ท่วมหลังมือค่ะ เราไปตั้งไฟกันเลยค่ะ ค่ะ เรานำมาตั้งไฟปิดฝาหม้อนะคะ ไฟแรงค่ะ ใช้ไฟแรง ตั้งจน ไฟนะคะจนข้าวมันเดือดอะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบาไฟนะคะ เดี๋ยวรอให้ข้าวเดือดก่อนนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายค่ะ ประหยัดค่ะ เหมือนเราหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำ สำหรับ คนที่ อยากประหยัดไฟฟ้านะคะ สามารถประหยัดได้ค่ะ ช่วยได้ค่ะ ง่ายสะดวกรวดเร็วค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ในระหว่างที่รอให้ข้าวเดือดก็สามารถกวาดบ้านหรือว่าล้างถ้วย แล้วก็เข้ามาดูเป็นระยะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเฝ้านะคะ หม้อหุงข้าวก็ ของเรานะคะ กำลังเริ่มเดือดแล้วค่ะ รออีกสักแป๊บก่อนนะคะ กำลังเดือดบุ๊ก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 แล้วค่ะ โอ้โห เริ่มเดือดบุ๊กบุ๊กแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกนะคะ เดือดแบบนี้แล้วแรงอย่างนี้แล้วนะคะ บุ๊กบักบุ๊กบักบุ๊กบักแล้วนะคะ ก็จะเบาไฟลงค่ะ ปานกลางค่ะ ไฟให้เหลือปานกลางนะคะ ลดไฟลงค่ะ แล้วก็รอ นะ นี่ค่ะ มาดูกันค่ะ ข้าวใกล้จะสุกแล้วค่ะ กำลัง เดี๋ยวรออีกสักพักเราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ พอเดือดแล้วน้ำแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไฟเบาที่สุดเลยนะคะ ท่านผู้ชม ให้ข้าวละอุจนสุกนะคะ จะใช้ไฟเบาที่สุดเลยค่ะ ใช้ไฟ อ่อนที่สุดนะคะ เบาที่สุดค่ะ ก็รอจนข้าวละอุแล้วก็สุกค่ะท่านผู้ชม ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ตอนนี้ข้าวก็กำลังใกล้จะสุกแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้ อีกสักนิดนึงก่อนนะคะ กลิ่นหอมแล้วค่ะ เม็ดก็เริ่มแตกหมดแล้วค่ะ นะคะ ให้ละอุก่อนค่ะ สุกแล้วค่ะผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ประหยัดไฟด้วยค่ะ ถ้าชอบก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ทำเป็นประจำค่ะ สุกอร่อยนุ่มเหมือนกันเลยกับหม้อหุงข้าวค่ะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ค่ะ เราก็จะได้ข้าวพร้อมสุกรับประทานแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ใครชอบก็สามารถทำตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ